รู้สึกว่าพอได้ทานแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย รัก กาแฟตัวนี้เลยคือ เบลโซ่ Coffee นะคะ บอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่ความหอมแล้วก็ความอร่อยเข้มข้นเท่านั้น แต่มีดีในเรื่องของการ trans fat แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอล แถมน้ำตาลยังศูนย์เปอร์เซ็นต์อีกต่างหาก ก็คือกาแฟตัวนี้เนี่ยจะเป็นอีกกาแฟหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ อืม หอมมาก อร่อยมากด้วยนะคะ
เอวาทานทุกวันเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เอวาควบคุมน้ำหนัก เพราะหลังจากโควิดเนี่ยเราก็ ผ่านการกินอะไรตะบี้ตะบันการกินมาเยอะแล้วก็ได้เวลาได้กลับมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักนะคะ ซึ่ง ซื้อไปเถอะจริงๆมันเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับคนที่ติดกาแฟนะคะ หรือสำหรับคนที่ไม่ชอบทานกาแฟนะคะ เราก็มีตัวเลือกหนึ่งนะคะ ให้เลือกก็คือ
โกโก้ คือฝากด้วยนะคะ เบลโซ่ Coffee นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะป้าแมวดาวพระศุกร์นะคะ ตอนนี้ป้าแมวก็อายุมากแล้วนะคะเขาบอกว่าคนมีอายุเนี่ย ไม่ควรเลยที่จะดื่มกาแฟนะคะแต่ก็คงจะเป็นบางคนนะคะแต่ป้าแมวเนี่ยไม่ได้ดื่มมานานแล้วล่ะค่ะ แต่พอดีพอดีเลยค่ะได้มาเจอกาแฟ ตัวหนึ่งค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เบลโซคอฟฟี่นะคะ อันนี้นะคะ ก็เป็นกาแฟอาราบิก้ามาจากประเทศสเปนนะคะอันนี้นะคะดื่มแล้ว รสชาติ หวานมันกลมกล่อมเอ้า ถามว่าหวานมันกลมกล่อมหวานเอ๊ะจะไม่เป็นเบาหวานเหรอไม่เป็นหรอกค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำตาลนะคะเราใช้หญ้าหวานค่ะแล้วความมันนี้นะคะเราก็ใช้เอ่อน้ำมันรำข้าว นะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นนะคะ แล้วดื่มแล้วนะคะ ก็บำรุงสายตาด้วยนะคะนะคะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งของเราเนี่ยค่ะ เรามีฮาลาลด้วยนะคะฮาลาลเนี่ยมุสลิมดื่มได้ค่ะนะคะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กาแฟเบลโซคอฟฟี่เนี่ยนะคะ เรามีรางวัลนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ค่ะ รางวัล ผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปีหกสามค่ะ นี่นะคะการันตีอยู่แล้วนะคะ รางวัลก็การันตี ป้าแมวดาวพระศุกร์ก็การันตีนะคะ ไปหาซื้อมาดื่มกันนะคะ กาแฟเบลโซคอฟฟี่นะคะเป็นกาแฟอาราบิก้าประเทศสเปนนะคะ รสชาติอย่าบอกเลยค่ะ หวานมันกลมกล่อม ดื่มแล้วสดชื่นสดชื่นค่ะ เชื่อป้าแมวนะคะ
สวัสดีครับ ผมบุญจันทร์สายเนตร เป็นเบาหวานมา ตั้งแต่ปีสามแปด เบาหวานอยู่ในเกณฑ์สามร้อยตลอด
อืม
ต่อมาวันหนึ่ง มาเจอกาแฟนี่กินมาหลายประเภทหลายอย่างหลาย ยี่ห้อที่สุด คนนั้นก็ว่าดีคนนี้ก็ว่าดีกินแล้วก็ยิ่งขึ้นเหมือนเดิม
อืม ครับ
แต่มาเจอกาแฟเบลโซ่เนี่ย สุดยอดจริงๆนะตอนนี้
อืม
มาวัดดูเหลืออยู่หนึ่งหนึ่งสองร้อยร้อยสิบสอง ไปตรวจหมอหมอว่าเออไปกินอะไรมาผมก็เลยบอกให้กำลังใจหมอว่า กินยาสม่ำเสมอครับหมอเออต้องกินอย่างนี้สิเพิ่นว่า ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ นี่แหละ ดูผิวพรรณครับ ยังอ่อนกว่าวัยตอนนี้ก็อายุ หกสิบ ห้าปีแล้วตอนนี้นะครับ ดูผิวพรรณดูครับไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองดูก่อนถ้าใครเป็นเบาหวานนะ ให้โทรมาหาผมเลยครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด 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 รับรองได้ผล เป็นที่พึ่งพอใจที่สุดนี่แหละกาแฟของดี ถูกแล้วดีครับ ครับสวัสดีครับ
น้ำตาลลด อะไรแกปวดปวดแขนปวดอะไรปวดขาหัวเข่าหาย
ค่ะ ไป
ค่ะนั่งตั้งทที่นั่งขัดสมาธิไม่ได้เดี๋ยวนี้นั่งได้แล้ว
ไป ค่ะ แล้วไปตรวจที่โรงพยาบาล
กาแฟนี่ดีมากค่ะ
น้ำตาลลดไหมคะ
ค่ะ น้ำตาลลด
ค่ะ
จากร้อยหกสิบเหลืออยู่ร้อยยี่สิบค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนาไกรพิมายนะคะทำงานอยู่เทศบาลนะคะ ตอนตอนนี้ทานกาแฟเบลโซ่ตอนแรกอ่ะตอนแรกๆยังไม่ได้ทานก็ปวดแข้งปวดขานะคะ ทานมาสักระยะหนึ่งจะรู้สึกดีขึ้น ขาก็จะไม่ปวดจะเบาลง แล้วไหล่ที่ว่าเราต้องใช้ไม้กวาดตลอดเวลาเนี่ยค่ะกวาดตลอดเวลา มันก็ดีขึ้นนะคะ แต่ต้องทานพยายามทาน
ต่อเนื่อง
ไปต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
ถ้าหยุดคือจะไม่มีได้ผลเลย ถ้าว่าคุณทานไปเรื่อยคุณจะรู้ว่ามันเบาตัวแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ไม่ชอบมากๆทานกาแฟมาทุกยี่ห้อ เป็นคนที่ทานกาแฟเยอะมากเลย แต่มาหยุดอยู่ที่ยี่ห้อนี้ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ยี่ห้ออะไรคะ
เบลโซ่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
แม่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออิงหมีคุ้ม
อยู่อำเภอไหนครับแม่
อำเภอพังกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร
ก่อนหน้าที่แม่จะกินเบลโซคอฟฟี่เนี่ยแม่เป็นอะไรครับ
ปวดขาปวดหัวเข่า
อืมแล้วหลังจากกินไปแล้วใครเป็นคนแนะนำให้แม่กิน
อ๋อ น้องสาว
น้องสาวใช่ไหม
ค่ะ
และแม่กินไปแม่รู้สึกยังไงครับ
แต่เมื่อก่อนนี่เวลาเราจะลุกเราจะเดินมันเหมือนมันเหมือนว่ามันจะคอยดึงคอยลัง เดินไปไหนก็เป๋ไปเป๋มามันไม่มันไม่สะดวกแล้วมันไม่คล่อง
แล้วครับ
ค่ะพอกินไปได้สักซองหนึ่ง
ห่อหนึ่งเนี่ยครับ
ค่ะเนี่ย
ประมาณนี้นะหนึ่งห่อเนี่ยเนาะ
หนึ่งห่อก็เรียกห่อนะ
อ๋อก็คือรู้สึกยังไงแม่ตอนนี้
เวลาเราจะเดินเราอะไร เราไม่มีเซเราเป็นหลักหลักเราดีขึ้น
อืมไม่ปวดใช่ไหม
มันในหัวเข่าเนี่ย เวลาเรางอเนี่ย อันนี้มันยังเป็นอยู่นะเพราะเรามันเป็นมานาน
ครับ ครับ
ประมาณยี่สิบปีแล้วมั้งเป็นเนี่ย
อืม
แต่นี้มากินแค่ห่อนึงเนี่ย มันเบาขึ้นมาแล้วเราก็รู้ว่ามันเบาใช่ไหม
รู้ อืมก็เลยสั่งเรื่อยๆครับ
แล้ว จ้า ก็สั่งอีกสามห่อ
โอ้โอเคเลยครับผมถ้าไงก็กินไปเรื่อยนะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะมันก็ก็ดีกว่ากินยาหมอนะแม่
ค่ะ
เมื่อเรากินกาแฟอยู่แล้วนะแม่นะ
เพราะปกติเราก็กินกาแฟธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่เขาได้กินกาแฟแล้วก็กินเพื่อดูแลสุขภาพไปด้วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับแม่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ แม่ชื่ออะไรครับ
ยอมอ่ะ ยอมคำพาจิต
อยู่แถวไหนครับแม่
อยู่มสูงหมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
มอสูงเนาะมูล ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ครับผมเอ่อปกติก่อนหน้าที่จะแม่จะกินกาแฟเบลโซ่คอฟฟี่เนี่ยแม่มีปัญหาสุขภาพอะไรครับ
น้ำตาลมันไม่ค่อยลงลงลงขึ้นขึ้น
ตอนนี้น้ำตาลแม่เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนี้เหลือเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เหลือร้อยสิบห้าเอง
ก่อนก่อนหน้านี้
ก่อน ก่อนหน้าก็ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเจ็ดสิบอยู่งั้นแหละ
อ๋อไม่ลงเลย
มันไม่ค่อยลง
อ๋อหลังจากที่แม่ได้กินกาแฟเบลโซ่คอฟฟี่ตัวเนี้ยเนาะ
อ่ามัน
แล้วแม่เป็นรู้สึกยังไงขึ้นครับ
มันก็ดีขึ้นนะ
ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วแม่
นี่ครั้งที่สาม
สามห่อนี้แล้วเนาะ
อ่าครั้งที่สามก็
ตอนนี้น้ำตาลเหลือเท่าไหร่แม่
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้า
อ่า
อ๋อแล้วสุขภาพองค์รวมเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ดีอะมันก็ดีขึ้นน่ะ
เดินเหินสบายเนาะ
อ่ามันก็สบาย
อ๋อ โอเคโอเค
ก็ ก็นอนแบบก็นอนมันก็นอนดีนะกินกาแฟก็นอนแต่อย่างอื่นกินเนี่ยมันไม่หลับใจสั่นอย่างอื่นกินไม่ได้
อ๋อแล้วคือปกติแม่กินยี่ห้ออื่นนี่คือไม่ได้เลยใจสั่น
ไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่ได้อ่าใจสั่นไม่ไม่กินอะไรเลย
แล้วก็นอนไม่หลับด้วย
มันก็นอนไม่หลับใจสั่นเนี่ยกินอันนี้ก็มันก็นอนง่วงก็ง่วงก็ง่วงมา
อ๋อ แต่กินอันนี้เนาะไหนไหนแม่แม่ดูสิแม่กินอันไหน
ฮะ เนี่ย
ยี่ห้อนี้เนาะเบลโซคอฟฟี่เนาะ
อ่า
อ๋อกินอ่ะกินอันนี้ปุ๊บก็คือแม่ก็หลับสบาย
นอนกลางวันก็นอนได้
อ๋อโอเค
อย่างอื่นจะไม่ได้เลยใจจะสั่นไม่ว่ายา
อืมโอเคโอเค
ก็ถึงได้กินไง
อืมก็กินประจำนะแม่เนาะครั้งนี้ก็ห่อที่สามแล้วเนาะ
ที่สาม
ส่วนอันนั้นก็เป็นของคุณลูกคุณลูกก็ครั้งที่สองครั้งที่สามเหมือนกัน
เออครั้งที่สอง
ที่สองเหมือนกันเนาะ
นี่ เออครั้งที่สองนี่มั้ง
ใช่คุณลูกครั้งที่สองนะครับ
อ่าอ่า
ส่วนอันนี้ของคุณแม่ก่อน
อ่า
อืมสุดยอดมากเลย กินไปเรื่อยนะคุณแม่เนาะ ครับผม
ถ้ามีเงินก็จะกินเรื่อยๆแหละ
จ้าจ้าไม่แพงจ้ะ
อยู่ที่เงินนี่แหละ
จ้าจ้า โอเคครับขอบคุณมากครับแม่
อ่า จ้าจ้าจ้า
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมอยู่กับ ลูกค้าผู้ที่ใส่กาแฟเบนโซเด้อ ซื้อหยังครับ คุณป้า
ทองสุข
คุณป้าทองสุขอยู่ใส่แถวใดเนี่ย
อยู่ทงสบก
ทงสบก
ก็นี่แหละยุ
จังหวัด
จังหวัดก็ปราจีน
นี่ล่ะ
จังหวัดปราจีนเนาะเป็นหยังค่อยกินเน่ะที่แรกมันเป็นยังไง
ที่แรกตาบ่เห็นหุง
ตาเวนุง
ก็อยากกินลองเบิ่งก็เคยเคยกินกาแฟมาก่อนก็อยากลองเบิ่ง
ครับ มันเป็นยังไงตาเวนุงมันผ้าผ้ามั่วบ่
มันบ่เห็นหุงมันผามันมั่วไปอย่างซั่นนะ
กินไปยักซองครับ
ประมาณบ่ถึงสิบซองดอก
เมื่อถึงสิบซองหน่อยๆเนาะเอาให้เพิ่นเบิ่งนั่นน่ะยกขึ้นมาเบิ่งเออ แล้วกินไปแล้วมันเป็นยังไงฮะเนี่ย
มันกับ สว่างขึ้นเนาะ
ครับ
กินแล้วตาตาดีขึ้นค่ะว่าสันบ่เป็นบอก
ชัดขึ้นแนมเห็นขึ้นบ่ อ๋
เห็นบอกเขาสัมผัสอยู่ในโทรทัศน์
อ รู้สึกว่ามันดีแม่นบ่
จ้า
โอเค อ่าเดี๋ยวยังไงกินเบิดซองนี่ถุงนี่เดี๋ยวค่อยมาเว้ากันใหม่ถามกันใหม่เนาะขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตอบคำถามนี้เลยนะคะ ถามว่าทำไมเปิ้ลถึงเลือกดื่มกาแฟเบลโซคอฟฟี่ทำไมถึงเลือกแบรนด์นี้นะคะ กาแฟเบลโซคอฟฟี่นะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง ซองเท่านั้น วันละ หนึ่งถึงสอง ซองเท่านั้นนะคะทำให้สุขภาพดีด้วยความประทับใจนะคะ ประทับใจในเรื่องของกลิ่นและรสชาตินะคะ กลิ่นหอมละมุนละไมแล้วก็ ลิ้มรสเข้าไปโอ้โหน้ำลายแตกสอเลยอ่ะแบบคืออร่อยมากนะคะ อร่อยมากบอกตรงๆเลย แล้วยิ่งสุขภาพนะคะ ในเรื่องของหุ่นนะคะ ในเรื่องของหุ่น เมื่อก่อนนะคะ เป็นคนที่น้ำหนักอยู่เกือบหกสิบนะคะ ประมาณห้าสิบเก้านะตอนนี้นะคะ เปิ้ลใส่ กางเกงหลวมหมดแล้วนะคะ ใส่ไซส์ S ได้เลยนะคะ S ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ S เล็ก ยังใส่ S ใหญ่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ผอมลงเหลือ ห้าสิบสอง แล้วค่ะ เพราะกาแฟเบลโซ่คอฟฟี่
หลังจากพลอยได้ออกกำลังกายนะคะ ทุกๆวันนะคะพลอยก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ เจ้ากาแฟแก้วโปรดนะคะ และพลอยนะคะ เลือกดื่มนะคะของเบโซคอฟฟี่นั่นเองนะคะ เพราะอะไรนะคะ ยิ่งดื่มนะคะ จะทำให้พลอยไม่อ้วนด้วยพร้อมทั้งมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ ยิ่งทานนะคะ ยิ่งไม่อ้วนเนาะหลายคนนะคะ ก็กังวลว่าทานกาแฟแล้วอ้วนไหมบอกเลยว่าเจ้าตัวเบโซคอฟฟี่ไม่อ้วนแน่นอนเพราะเจ้าตัวเบโซคอฟฟี่นะคะ ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ เพราะใช้ความหวานอะจากหญ้าหวานนะจ๊ะ แต่ถ้าสำหรับใครนะคะ ทานกาแฟไม่ได้นะคะพลอยแนะนำนะคะหนึ่งนะคะเจ้าตัว A พาร์ทโกโก้นั่นเองนะคะ บอกเลยว่า สอง รสชาติเนี้ยทานแล้วละมุนลิ้นกลมกล่อมมากนะคะ ยิ่งทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหากาแฟและโกโก้ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ แนะนำนะคะ สองตัวนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ